สวัสดีครับ วันนี้เรามี Hilux Hero นะครับสี่ประตูสวยๆมานำเสนอนะครับผม คันนี้ถือว่าสวยนะครับ ทรงดีมากนะฮะ ดูตามผมไปนะครับผม รถบอดี้นี้สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ กระบะยังดีนะครับผม แชสซีดีนะฮะ ล้อแม็กยางดีนะครับ คันนี้เป็นตัวหัวนอกนะฮะ นี่ครับ ฝาตะเติมถังน้ำมัน จะอยู่กับตัวหัวรถนะครับ ไม่ได้ไปอยู่ตรงช่วงกระบะนะฮะ เห็นไหม นะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลยครับคันนี้นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ ดีเซลนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวเหลี่ยมนะครับ สองจุดสี่ห้า ครับ ตัวนี้แรงนะครับ พวงมาลัย power นะฮะ เจ้าของใช้รักษานะครับ เรามาดูคันหน้านะครับ นี่ครับ เลขคันหน้ายังมีอยู่นะครับผม นะฮะ โอเค เรื่องเครื่องผมขอปิดฝาหน่อยครับ ได้ดูทรงชัดๆนะครับ พอดีวันนี้อยู่คนเดียวนะฮะ คุกคักหน่อยขออภัยนะครับ นี่นะครับ ใครชอบบอดี้นี้นะครับ คันนี้ สวยงามนะครับ เอาไว้ใช้เอาไว้สะสมก็ได้นะครับ ตัวนี้บางคนก็เอาไปทำยกสูงนะครับ เหมาะครับ ดูครับ นะฮะ รถบ้านเดิมๆนะครับ รถบ้านเดิมๆเชียงใหม่แท้ๆนะครับ เหล็กแข็งแรงแน่นอนครับ ห่างไกลน้ำทะเลครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีจมน้ำอะไรมาแน่นอนครับ โอเค มาดูประตูหลังครับ นี่นะครับ เบาะอยู่ในสภาพดีนะครับ เดิมๆนะฮะ นี่นะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ โอเค เรามาดูเบาะหน้ากัน นี่ครับ ก็ยังเดิมๆนะฮะ โดยโดยรวมคันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ ได้เลยฮะ โอเค มาดูกันขับขี่กันนะครับ คันนี้แอร์เย็นนะฮะ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะฮะ โอเค ตามสไตล์ เราก็ต้องเผาหัวกันหน่อยนะฮะ ตามสไตล์รถเก่า นี่ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทง่ายนะครับ คันนี้ test วิ่งทางไกลมาแล้วครับ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆนะครับ เกียร์เข้าดีหมดนะครับ เครื่องดีครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับผม ติดเท้าเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ มาลงมาดูกันนะครับ ใครสนใจ ฮีโร่สี่ประตูสวยๆคันนี้แนะนำเลยครับ รถทรงดีมากครับ ทรงดีมากๆเลยนะฮะ เจ้าของรักษาอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ดอกยางก็ยังใช้ได้นะครับ ล้อแม็กนะฮะ นี่เรามาดูกันนะครับ อืม นี่ครับ ลอนกระบะก็ยังดีครับ นี่นะครับ ดูครับแซสซีครับ ดีครับ สียังดำอยู่เลยฮะ นี่ครับ ฮีโร่สี่ประตูนะครับ หัวนอกนะฮะ หล่อๆเลยครับ เอาไปแต่งหล่อได้หลายแนวเลยครับ จะแต่งโลเตี้ย จะขับเดิมๆ จะยกสูงยังไง ยังไงก็หล่อครับคันนี้ คันนี้ภาษีรู้สึกจะต่อถึงปีหน้า หกห้า เลยนะครับ ใช้ยาวๆเลยครับ แอร์เย็นพวงมาลัย power แล้วนะครับ สนใจติดต่อนะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ